ยังมีโอกาสอยู่นะครับพี่ๆนักวิ่งนะครับท่านท่านยังสามารถสมัครเข้ามาวิ่งได้อยู่นะครับยังยังยังพอมีอยู่ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะต้องบอกว่าลำปางเองยินดีต้อนรับนะ
ปางแล้วก็เทมซ่านะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งโดยเฉพาะเลยนะครับก็เป็นเจตจำนงนะครับในการจัดงานที่จะเป็นการ เฉลิมพระเกียรติมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะครับก็เป็น ความร่วมมือนะครับระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายจัดงานก็น่าจะ มีความพร้อมนะครับแล้วก็ทราบว่าตอนนี้ก็ได้รับความสนใจจาก บรรดานักวิ่งนะครับจาก ต้องการจำนวนที่ที่ มากหน่อยนะครับมากกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นความพร้อมใน
ในปีที่สองแล้วนะครับเพื่อจะมาเติมเต็มนะครับให้กับ กิจกรรม ในครั้งนี้นะครับก็อยากจะให้ สิ่งที่
คือเก็บแต้มเข้าไปอยู่ใน World Rating ได้นะครับ ก็การวิ่งของเราก็มีการจัดทั้งหมด สาม ระยะนะครับ เหมือนปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีฮาล์ฟมาราธอนนะ
คนนะครับนักท่องเที่ยวนักวิ่งนะครับที่ได้มา ที่ แม่เมาะเราเนี่ยจะได้ให้เขาประทับใจกลับได้ ให้คนหวนคืนกลับมาวิ่งเพราะว่าเป็น แม่เมาะก็มีเสน่ห์มี
สุดนะคะ ไม่ต้องไปแล้วถึงสวิตเซอร์แลนด์อ๋อ สวยขนาดนี้นะคะ ข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยน้องๆนะคะ ออกมาต้อนรับค่ะ ระหว่างวิ่งก็ระวังนิดนึงนะคะ น้องอาจจะปล่อยระเบิดอ่า เราทางให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ partner ของเรานะคะ ได้เข้าชมได้อย่างแบบโอ้โหไฮไลท์สุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งเข้า ในส่วนของห้วยเป็ดนะคะนี่คืออ่างน้ำห้วยเป็ดค่ะ